ผักกูดนะเจ้าเนาะ ผักกูดบนดอยนะเจ้า น้องเบญเก็บแล้วก็เอามาลวกตากแห้งนะเจ้าเนาะ นี่ ตี้น้องเบญจะเอามาแจ้น้ำนะเจ้า พรุ่งนี้จะเอามายำใส่ไก่เจ้า
นี่เจ้า ต๋อนผักกูดสดๆ มันจะเป๋นแบบนี้เจ้า
นี่เจ้า น่ากิ๋นขนาด โอ้ ดอกผักกูด ประพันธ์ ยำไก่ สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า นี่เจ้า อันนี้เป๋นผักกูดนะเจ้าเนาะ ผักกูดบนดอยนะเจ้า น้องเบญเก็บแล้วก็เอามาลวกตากแห้งนะเจ้าเนาะ นี่ ตี้น้องเบญจะเอามาแจ้น้ำนะเจ้า พรุ่งนี้จะเอามายำใส่ไก่เจ้า
นี่ก็จะเป๋นผักกูดนะเจ้า ตี้น้องเบญไปเก็บบนดอยต๋อนหน้าฮ้อนนะเจ้า เก็บมาแล้วเอามาลวกนะเจ้าเนาะ ลวกตากแห้งไว้เจ้า เอาไว้กิ๋นต๋อนหน้าหนาวแบบนี้แหละเจ้า เฮาต้องหมั่นไปเก็บหน้อยนึ่งเจ้า เพราะว่าเวลาลวกออกมาตากแห้งเหลือหน้อยเดียวเจ้า นี่ เสร็จแล้วนะเจ้า น้องเบญก็จะมาเอาผักกูดนะเจ้า แห้งไปแจ้กับน้ำฮ้อนนะเจ้า หม้ออุ่นๆ นะเจ้า หื้อมันก้อยๆ ไก่นะเจ้าเนาะ ไว้สักวันนึ่งเจ้า แล้วก็ต๋อนเย็นมาแก๋งนะเจ้า เอามายำใส่ไก่ตึงว่าลำขนาดเลยเจ้า ยำแบบเฮายำปี๋ใส่ไก่เนี่ยเจ้าเนาะ นี่เจ้า น้องเบญกับคุณสามีก็หน้าฮ้อนไปเก็บกั๋นสองคนนะเจ้า เอามาไว้เยียะกิ๋นแบบนี้กู้ปี๋กู้ปี๋นะเจ้า จะได้ประหยัดสตางค์ช่วงหน้าหนาวนะเจ้า หลังจากตี้เฮาเอาผักกูดแห้งไปแจ้น้ำไว้ 1 วันก็เริ่มไก่แล้วนะเจ้า เฮาก็จะเทน้ำออกนะเจ้า เปลี่ยนน้ำ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาไปต้มแหมนึ่งครั้งนะเจ้า หื้อผักกูดมันอ่อนนะเจ้า แล้วน้องเบญก็ตั้งหม้อนะเจ้า ต้มไก่ไปตวยนะเจ้าเนาะ ไก่ก็จะได้อ่อนนะเจ้า พอเฮาเอาผักกูดแห้งไปต้มนะเจ้า สักกำนึ่งผักกูดก็เริ่มอ่อนนะเจ้า น้องประพันธ์ก็กีบผักกูดออกนะเจ้า เฮาจ้วยกั๋นเยียะกิ๋นเจ้า เมนูเด็ดนะเจ้า เมนูนี้ลำขนาดนะเจ้า น้องๆ ก็เลยจะต้องจ้วยกั๋นเยียะนะเจ้า เพราะว่ามันใจ๊เวลานานหน้อยนึ่งนะเจ้า นี่แหละเจ้า ผักกูดแห้งนะเจ้า ตี้เฮาเอาไปลวกนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็จะมาใส่เอาก้านแข็งๆ ออกสักหน้อยนึ่งนะเจ้า หน้าฮ้อนผักกูดมันออกนักนะเจ้า น้องเบญเก็บได้หลายก็เอามาตากแห้งจะได้ถนอมอาหารนะเจ้า จะได้ประหยัดสตางค์นะเจ้าเนาะ ช่วงหน้าหนาวผักไม้มันแปงนะเจ้า ทุกๆ ปี๋น้องเบญก็จะเยียะแบบนี้ตลอดเลยนะเจ้า คืออะหยังประหยัดได้ก็ประหยัดนะเจ้า หน้าฮ้อนเฮาก็มีเวลาก็ไปเก็บผักเก็บไม้มาลวกตากแห้งไว้นะเจ้าเนาะ เก็บไว้กิ๋นต๋อนหน้าหนาวนะเจ้า น้องเบญมาอยู่เกาหลีนะเจ้า สมัยแต่ก่อนนะผักไม้หยังแทบปลูกอะหยังบ่ใค่ขึ้นนะเจ้า หันคนเกาหลีเปิ้นเยียะแบบนี้ก็เลยเยียะต๋ามเปิ้นเจ้า เฮามาหาเงินเมืองนอกนะเจ้า อะหยังก็แปงหมดทุกอย่าง อะหยังประหยัดได้ก็ประหยัดนะเจ้า เพราะว่าค่าใช้จ่ายเมืองนอกมันสูงเจ้า นี่เจ้า หลังจากใส่ผักกูดเสร็จแล้วก็มาจ้วยกั๋นฉีกไก่นะเจ้าเนาะ ส่วนน้องประพันธ์ก็เอาผักกูดนะเจ้าไปต้มใส่ในหม้อเจ้า ตี้เฮาต้มไก่ตะกี้นะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า น้องๆ ก็มาจ้วยกั๋นฉีกไก่นะเจ้า หื้อมันเป๋นชิ้นเล็กๆ นะเจ้า เหมือนเฮายำไก่บ้านเฮาเลยนะเจ้า น้องเบญจะยำแบบนั้นนะเจ้า ยำใส่ปี๋ ยำใส่หมากแข้นนะเจ้า หอมๆ อย่างบ้านเฮานะเจ้า แต่ปี๋มันบ่มี เฮาก็ใส่ผักกูดแตนนะเจ้า ผักกูดแห้งแตน เสร็จแล้วน้องชมพู่ก็จะไปตำเครื่องนะเจ้า
ไก่ใส่แล้วทีนี้
นี่
ก็ว่าจะนั่นน่ะ
กับข้าวคนงาน
โห น่ากิ๋นขนาด นี่เจ้า
แล้วสามีน้องเบญก็มาซอยผักป้อมต้นหอมนะเจ้า เอาไว้ใส่แก๋งเจ้า นี่เจ้า จ้วยกั๋นเยียะคนละอย่าง
นี่เจ้า น่ากิ๋นขนาด นี่เจ้า สุกแล้วเฮาก็เอาต้นหอม ผักป้อม ผักหอมป้อมเข้าใส่
ปิดแก๊ส
ปิดแก๊ส ยำผักกูด ยำผักกูดนะเจ้าเนาะ ผักกูดดอย ใส่ไก่ คือขนาดเลยเจ้า เหมาะนะเจ้าเมนูนี่ บอกได้เลย หน้าหนาวต้องกิ๋นจะอี้นะเจ้า ฮ้อนๆ อากาศซ้ำติดลบนะเจ้า เดี๋ยวพ่อครัวจิ้มก่อน
อื้อหือ
เหมาะขนาดแหละ
จางชูรส
นี่เจ้า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า โอ้โห ยำไก่ใส่ผักกูด ดอกป่า โอ้ น่ากิ๋นขนาดเลย
ต้องเอาเบื้องหลัง
นี่เจ้า ป้อครัวก่ำลังจะมาตักเนาะ เน้นผักกูดเด้อตั๋ว เน้นผักกูด บ่ต้องเน้นจิ๊นเนาะ กิ๋นเพื่อพ้นผูกบ่ตอนปู้นน่ะ
ผูกบ่อยู่
ผูกบ่อยู่ก็กิ๋นแมลงปู้นกะ มันผูกบ่อยู่ไปไหนอะ
มันจะไปปอเขาอันนี้ถึงมาผูก
<laughs>
นะว่า ปอก่อฮะ
ปอก่อ
หมดเลยเนี่ย
เออ กับข้าวเนี่ย ตอนแรกก็ว่าปอนะ เอาหม้อแต่อี้ยังมื้อเดียวเสี้ยงหมด <laughs> ขนาดเขาถามว่าเนี่ยกับข้าวหลาย สูเขากิ๋นเสี้ยงกั๋นก่ออี้หว่า
ผูกบ่ลำแล้วนี่
กิ๋นวันนี้นะ ยำไก่ทีนี้
ตัก ตัก
ตักเต็มตี้เลย ยำไก่ใส่ผักกูด กิ๋นวันผูกบ่ลำต้องกิ๋นวันเนี้ย นี่เจ้า แต่ละคนเนาะ ขมักเขม้นขนาดนั้นน่ะ ตักผักกูดปู้นนะ บ่ใจ้มีตักจิ๊นนะ ว่าสามี ฮะ สามีน้องเบน
ไก่เบา
เนาะ บ่เอาจิ๊นนะ ตา กิ๋นกับผักกูด
จ้างยัง
จางเกลือ
ใช่ไหม
พี่เอาน้ำปลามาใส่ ขนาดพี่เบนใส่เยอะแล้วนะ
จางเกลือ
เจ้า เนาะ
โอ๊ย ออกกล้องนะ
เป๋นหยัง
<laughs>
แต่ว่ามีมารยาทหยังวะนี่ บ่มีมารยาทสักกี่คลิปแล้ว
หน้าตกมากเลยอะ
มึงจะอายหยังพัน
วิธีเข้าก็ต้องเรียบร้อยหน่อยกับ ผักกูดเมื่อกี้
โอ้ ดอกผักกูด ผักพัน ยำไก่ นะ ลำมาลำพอเต๊อะ
สูเขาเนี่ยเป๋นจี้ก่อ
มันจะออกมาสีอะไรนะ สีเขียวๆ
เคยทำเนาะ
เอ้า
แห้งอย่างเงี้ย
ตากแห้งไม่เคย แต่ว่าเอาสดๆ มา
คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์คลิปหื้อน้องๆ จิมเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป